สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนอยู่กับเกษตรน้องใหม่ครับผมพามาอัปเดตครับผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับปลูกอยู่หน้าบ้านครับนี่ ตอนแรกผมเฮ็ดข้างเป็น ท่อ พี วี ซี นะครับตอนนี้ข้างได้เต็มแล้วครับผมปกติแปดเดือนนี่คือผักสาบหรือว่าผักอีนูนเนี่ยต้องออกดอกออกผลแล้วนะครับแต่ว่าของผมเกิดปัญหาครับปัญหาที่เจอก็คือเอ่อ มือเขาเหี่ยวครับนี่ นี่ครับมือเหี่ยว เขาบ่สามารถออกลูกออกผลได้นะ ผมก็เลยทักไปถามเกษตรตัวน้อยครับต้อง ขอบคุณเกษตรตัวน้อยครับผมที่แนะนำมานะ ว่าหาวิธีแก้แบบไหนนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมมีพาเบิ้งนะครับวิธีแก้เพื่อผู้ใดเกิดปัญหาแบบผมเนาะปัญหาที่เจอนะครับต้น อ่าสวยงามดีครับออกยอดครับผมนี่ ยอดสวยดีครับ แต่ปัญหาที่เจอก็คือนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ นี่เกษตรตัวน้อย เพิ่นบอกว่าเขียเขาบ่ได้เลื่อยครับผมหมายถึงว่า เขาเกาะกันเป็นกลุ่มครับก็คือ ผักสาบหรือผักอีนูนครับเป็นไม้เลื้อยนะเขาต้องมีพื้นที่ให้เขาในการเลื่อยเดินทางไปนะครับ ก็คือพื้นที่ของผมที่เฮ็ดไว้ก็คือประมาณ สองเมตรนะครับนี่จากต้นนั่นมาต้นนี้ครับสองเมตร พื้นที่มันแคบเกินไปครับ ระยะห่าง จากต้นที่ดีกว่าประมาณสี่เมตรครับจากต้นนั่น ก็อาจจะมาอยู่ประมาณนี่หน้าบ้านเลยครับให้เขามีพื้นที่ในการ เลื่อยขึ้นข้างนะครับอ่ะปัญหาที่เกิดก็คือปัญหาแรกนะครับ ที่เกษตรตัวน้อยแนะนำมาคือเขียเพิ่นหนาเกินไปนะครับนี่ เพิ่นบ่ได้รับแสงแดดนะครับ นี่ครับปัญหาที่เกิดบ่ได้รับแสงแดดก็คือเฮ็ดให้นี่ครับ หนวดหรือว่ามือบ่สมบูรณ์ครับเหี่ยวครับนี่เห็นบ่ เหี่ยวครับก็คือการออกดอกออกผลนี่ที่อยู่ตรง ตรงมือนี่นะครับตรงมือที่เขาเลื่อยไปนี่นะครับ คันมือเหี่ยวก็ว่าสามารถออกดอกออกผลได้ครับก็จะมีแต่ มีแต่ใบมีแต่ต้นครับ นี่ครับปัญหาคือ มือเหี่ยวครับมือเหี่ยวคือพื้นที่การเลื่อยของเขาเอ่อน้อยเกินไปแล้วก็ อาหารไม่สมบูรณ์นะ เกษตรตัวน้อยเพื่อนก็ถามมันว่าของผมได้ใส่ปุ๋ยตามสูตรหรือเปล่านะครับของผมใส่คือกันครับเดือนหนึ่งใส่สองทีครับปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าคือกันครับ แต่ปัญหาที่เกิดปัญหาที่สองครับผม ของผมปลูกในกระถางครับนี่ เวลาใส่ปุ๋ยครับผม ปุ๋ยปกติเขาปลูกต้นไม้แม่นบ่ครับเขาก็ใส่ปุ๋ยในกระถางแม่นบ่ครับ พอปุ๋ยในกระถางปุ๊บ รากเขาก็จะกินอยู่แต่ในกระถางครับปกติ ไม้นี่เป็นไม้ป่าครับรากเขาต้องเลื่อยออกไปครับเลื่อยออกไป เลื่อยออกไปหากินครับแต่ตอนนี้ปัญหาที่สองคือ รากเขาบ่สามารถออกไปได้ครับเพราะว่าอาหารเขาอยู่ในหลุมในกรอบที่เขาเฮ็ดไว้เขาก็จะกินอาหารแค่นี้นี่อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่ง ว่าแม่นอย่างผมว่าหรือเปล่านะครับนี่ เมื่อเช้านี้ผมมีแกะเบิ้งครับนี่ ก้อนบล็อกก้อนนี้นะเบิ้งครับ นี่ครับ เห็นไหมครับฮากของผักสาบหรือผักอีนูนนี่เขาอยู่ในกรอบแคบๆครับ แล้วเขาอีกินอาหารนี่เวลาโรยนี่ก็โรยไกลอยู่ครับ ประมาณคืบนึงครับนี่ แล้วปุ๋ยก็อยู่ประมาณนี้ครับอยู่แค่ในกรอบที่เขาเฮ็ดไว้ครับฮากเขาก็ได้เดินแค่นี้ครับเห็นบ่เขาบ่สามารถหลุดออกไปจากใต้ดินโผล่ไปหากินข้างนอกได้ เพราะว่าต้นไม้ครับ เขาคิดว่าอาหารมันอยู่ในนี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในนี่ เขาก็บ่เลื่อยออกไปกินข้างนอกครับ เขาก็ได้กินอยู่แค่ในกระถางในบล็อกที่เฮากันไว้ วิธีแก้นะครับ เกษตรตัวน้อยบอกว่าเอาออกให้เบิดครับนี่ก้อนบล็อกมูนี่นะ เอาออกให้เบิดครับ เอาออกให้เบิด เอาไม้ปรับไม้ครับ ให้ฮากเขาเดินครับ ปลูกในบล็อกในกระถางแบบนี้บ่โอเคครับ นี่ครับ เบิ่งผมเป็นตัวอย่างครับ พอเอาออกเสร็จปุ๊บครับ เฮาก็หาดินมาถมครับ ให้พื้นที่เขาเสมอ แล้วก็เอาขี้งัวมาโหยครับ โหยตรงนี้ โหยเพื่อที่ให้หลอกล่อให้ฮากเขาออกมาจากลำต้นให้ได้ครับ พอโหยออกมาเสร็จปุ๊บก็เอาดิน ดินถมครับ ดินให้เสมอกัน แค่ประมาณลำต้นครับพูนๆตรงนี้ รากเขาก็จะเดินออกมาจาก จากพื้นที่เก่าของเขาอยู่ครับ อันนี้คือการแก้เบื้องต้นนะครับ คือเอาบล็อกออก แล้วก็โหยปุ๋ย ปุ๋ยขี้งัวนี่นะครับ แล้วก็เอาดินถม ถมให้เสมอประมาณกันนี่นะครับ ถมประมาณเฉียงมั้งที่ก็ได้ พอให้ฮากเขาอยู่ใต้ดินแล้วก็เลื่อยไป ไปเรื่อยๆครับ นี่คือพื้นที่ตรงนี้คันเขาบ่กั้นบล็อกครับฮากเขาจะเดินไปแล้วครับ เขาก็สามารถโหยปุ๋ยบริเวณรอบๆนี้ได้ครับ ให้เขากินไปเรื่อย คือเขาเป็นไม้เลื่อยครับ ข้างล่างรากก็ต้องเลื่อยคือกัน ทั้งเทิงครับ ที่เป็น เป็นยอด ยอดเขาก็ต้องมีพื้นที่ในการเลื้อยเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ของผมขึ้นมาเห็นไหมครับ ขึ้นมาปุ๊บเขาก็สุดอยู่แค่นี้ครับ ไปใส่บ่ได้ เขายี่สานกัน นี่ครับ สานกันอยู่แค่นี้ อ่า ปลูกสี่ต้นนะครับ ต้นนี้กระสานขึ้นไปนี่ ต้นนั่นกระสานขึ้นไปครับ ต้นนี้กระสานขึ้นไป อีกต้นนึงกระสานขึ้นไปครับ สี่ต้นมากอง กองกันอยู่ตรงนี้ครับ บ่ออกหน่วยออกผลครับ การแก้ทั้งถึงนี่ผมถามเกษตรตัวน้อยว่า ผมตัดเริ่มไม่ได้บ่ นี่ ผมมีความคิดว่าผมจะตัดครับ ตัดนี่ครับ ตัดจึ๊บเลย ตัดจึ๊บแล้วก็เฮ็ดข้างให้เขาออกไปข้างนอกพูนนะครับ เตรียมข้างไว้แล้วหน้าบ้านครับ ต้นนี้ก็ยี่ข้างออกไปทั้งพุ่นครับ ออกไปทั้งพุ่นทั้งซ้ายทั้งขวาพุ่นครับ อันนี้ก็ออกไปทั้งพุ่น แล้วต้นนี้ก็ยี่ให้เลื่อยมาทั้งนี้ครับ ก็ยี่ให้ซี่ต้นนี้บ่เลื่อยมาสนกัน แต่เกษตรตัวน้อยบอกว่า เสียดายต้นครับผม ต้นนี้เขาเลื่อยมานะกายเฮ็ดสาวครับ เฮ็ดสาวก็คือ ลิใบออกให้เบิดครับ นี่ ใบเขาที่หนาๆนี่ ให้เขาได้รับแสงครับผม อันใดที่แบบว่าบ่สมบูรณ์ก็ตัดออกครับ แล้วก็โยงเครือของเขาไปนี่ ไปทั้งหน้าบ้านครับบ่ต้องตัดตรงนี้ครับคันตัดตรงนี้คือ เขาเริ่มกิ่งอ่อนแตกออกไหมคันเขามีต้นอยู่แล้ว เขาก็ลิออกแค่ใบครับ แล้วก็โยงต้นเขานี่ไปทั้งหน้าบ้านครับ คันเขาบ่รอดดีๆก็ขอให้ตัดกิ่งครับ กิ่งไหนที่แบบโยงไปแล้วบ่สมบูรณ์ก็ตัดครับ นี่เบิ่ง อันนี้คันผู้ใดอยากกินยอดครับอันนี้ได้กินยอดอยู่ครับเห็นบ่อันนี้แม่ผมก็เก็บไปขายตลาดนัดครับได้อยู่สามมัดครับเอาไปเปิดตลาดเนาะบ่มีหน่วยขายยอดครับแต่ว่าอันนี้คือให้เขามาทั้งหน้าบ้านนี่ครับแต่ว่าทั้งหน้าบ้านเขาก็เห็นบ่มือเขาพอออกมาปุ๊บเขาก็เหี่ยวคือเก่าครับเห็นบ่เกษตรตัวน้อยบอกว่าเขาบ่สมบูรณ์ครับอาหารทั้งใต้บ่สมบูรณ์เขาบ่สามารถออกไปกินไก่ได้ครับกินอยู่แค่ในขดตรงนี้ครับผมก็เลยเสียอาจารย์ครับอาจารย์แนะนำมาอาจารย์เพิ่นก็แนะนำดีครับอยากให้ได้ผลผลิตครับผมก็ลองเฮ็ดตามอาจารย์เบิ่งครับนี่ถ้าผู้ใดมีเกิดปัญหาแบบผมครับลองเบิ่งเป็นตัวอย่างครับพื้นที่การปลูกมีมีมีส่วนครับเฮ็ดให้ออกดอกออกผลนะครับนี่ของผมพื้นที่แคบเกินไปนะครับนี่ครับผมใบงามจริงครับผมแต่ว่าผมมีหน่วยครับนี่ก็ถือว่าบ่สำเร็จครับเดี๋ยวลองปรับปรุงเบิ้งเดี๋ยวเอาใบออกแล้วก็เอาก้อนบล็อกตรงนี้ออกครับอ่ะเดี๋ยวให้เบิ้งอีกรอบนึงนี่ครับเห็นว่าหากเขาอยู่ขดอยู่แค่นี้ครับบ่ไปดีครับแล้วก็เป็นหากฝอยด้วยบ่แม่นหากใหญ่นะครับต้นเขาลำต้นเขาก็บ่ใหญ่ครับเห็นบ่แปดเดือนที่จริงไหนได้ขึ้นต้นสีน้ำตาลนะครับอันนี้ยังต้นน้อยๆนึงนี่ครับคือเขาบ่สามารถเลื้อยได้นะครับอ่าอันนี้คือปัญหาครับแก้ปัญหาสองอย่างนะอีกอย่างหนึ่งครับลืมลืมข้างที่ผมเฮ็ดมาครับเป็นข้างท่อ พี วี ซี ครับนี่ผมเรียกท่อที่มันอ่อนเกินไปครับมันเลยเสียรูปครับผมจริงๆท่อมันมีหลายแบบครับมี ห้าจุดศูนย์ แปดจุดห้า แล้วก็ สิบสามจุดห้า มั้งท่านผมจำไม่ผิดครับอ่านั่นแหละครับคันที่เฮ็ดข้างครับให้ใส่ท่อที่แบบหนาๆเลยครับนี่ครับเขาได้แข็งแรงครับอันนี้ผมใส่ท่ออ่อนโพดประหยัดงบว่าง่ายๆเขาก็เลยเสียรูปเสียทรงครับคันเฮ็ดผักสาบครับเพิ่นบอกว่าให้ใส่เสาปูนไปเลยครับเพราะว่าผักเป็นผักอายุยืนครับให้ใส่เสาปูนแล้วก็ใส่คานเหล็กไปเลยครับนี่ครับผมผักตัวนี้อายุสี่สิบห้าสิบปีครับบ่ตายครับผมต้นเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยต้นใหญ่ซ้ำขาซ้ำแข้งนี่นะครับเดี๋ยวข้างเดี๋ยวค่อยปรับกันอีกทีนึงครับอันนี้ให้ปรับโครงสร้างของยอดเขาก้อนนะครับเนาะเขือเขาก้อนแล้วก็ปรับทั้งใต้ครับผมโอเคมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับพามาอัปเดตนะครับว่าแปดเดือนนี่ได้ผลหรือยังนะครับเนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้ผลครับแล้วก็มีมาลงเพิ่มนะครับมีมาลงเพิ่มยี่สิบต้นครับเออยี่สิบสองต้นซื้อสิบแถมหนึ่งครับยี่สิบสองต้นกำลังปลูกอยู่ในสวนครับพื้นที่ในสวนนะอันนั้นที่ให้ พื้นที่เขาเดินไกลๆครับ ปลูกประมาณสี่เมตรครับห่างกันสี่เมตร ใส่พื้นที่เต็มที่ครับผม โอเคก็ติดตามไปเรื่อยๆครับ เกษตรน้องใหม่ครับผม พาปลูกผักสาบหรือผักอีนูนครับ อันนี้ลืมบอกนะครับ อันนี้ปลูกอยู่โคราชครับผม มีอยู่แปลงหนึ่งอยู่สุรินทร์ครับอันนั้นปลูกให้พ่อตาครับ อันนี้ปลูก อยู่โคราชครับ มาเบิ่งง่ายหน่อยนึงครับผม โอเคคันผู้ใดชอบคลิปก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ เกษตรน้องใหม่ครับผม พามาอัปเดตครับ ยังบ่ได้หน่วยครับแปดเดือนแล้ว เบิ่งไปนำกันครับคันได้ก็ได้คันบ่ได้ก็บ่ได้ครับ ผม บ่กี่ตัวครับพามาเบิ่งครับผม ของใหม่ก็เพิ่งลงมื้อนี้ครับ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดครับมื้อดีครับ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าอีกสี่เดือนจะได้หน่วยหรือเปล่านะครับ อันนั้นคือ เฮ็ดสูตรตามที่เกษตรตัวน้อยบอกเต็มที่ครับผม อันนี้ผิดสูตรน้อยนึงครับผม โอเค ประมาณนี้ครับมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ต้องเข้ากรุงเทพอีก โอเคครับผม สวัสดีครับ